ครับเพื่อนๆก็สวัสดีนะครับใครเข้ามาแล้วฝากเพื่อนนะครับกดไลค์กดติดตามช่อง ไอ้อุ้ยเมืองกาญจน์ด้วยนะครับวันนี้เรามาดูเป็นเหรียญแท้นะครับก็ถือว่าสภาพประมาณ 60-70% นะสำหรับเหรียญนี้นะ นี่นะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อชั้นนะครับวัดโซกเป็ด เหรียญนี้ก็จะเป็นวัตถุมงคลยุคต้นๆเลยนะครับเห็นไหมสังเกตจาก ชื่อวัดเนี่ยยังเป็นสำนักสงฆ์อยู่นะครับก็สังเกตจากตรงนี้ได้นะครับถ้าเป็นยุคต้นๆเนี่ยก็จะเป็นสำนักสงฆ์นะครับถ้าเป็นยุคปลายๆหน่อยก็จะเป็นวัดละหรือว่าเป็นรุ่นย้อนยุคอะไรก็จะใช้คำว่าวัดละนะครับโอเคครับสำหรับรุ่นนี้ก็สร้างปี 32 นะครับก็ถือว่าเป็นรุ่นที่แค่สวยมากนะครับชัดเจนแล้วก็มีพวก เสี้ยนหลังเหรียญเนี่ยให้ดูด้วยเดี๋ยวก็มาส่องให้เพื่อนๆรับชมกันละกันนะครับ ใครอยากดูตรงไหนก็ เลือกจุดที่เพื่อนๆสนใจที่จะ ดูเป็นจุดของเพื่อนๆได้เลยนะก็จะพยายามส่องให้ชัดเจนที่สุดนะครับเบื้องต้นเนี่ยเหรียญแท้นะครับเพราะเหรียญแท้ความลึกคมชัดต้องมีนะ แบบนี้คมดีมากนะเห็นไหมเป็นเส้นหลังเหรียญนะครับเห็นไหมเป็นเส้นผิวๆนะครับอยู่ background หลังเห็นไหมฟิวฟิวฟิวอย่างเงี้ย เนี่ยเห็นไหมเส้นเสี้ยนเต็มเลยนะครับดวงตาหลวงปู่เป็นเม็ดเลยเห็นไหมลึกมากอ่ะเพื่อนๆเหรียญถือว่าคมมากนะครับดูง่ายนะ คือถ้าผ่าเนี่ยคมทุกส่วนเนี่ยจบแล้วนะครับถือว่า เป็นองค์ประกอบในการดูนะสำหรับความคมนะครับใช่ไหม คือการพิจารณาพระเหรียญนะครับก็จะแนะนำเพื่อนๆก่อนว่าก็ดูความลึกคมชัดให้ได้ว่าแบบไหนคมแบบไหนไม่คม พอเราดูความลึกคมชัดได้เนี่ยเดี๋ยวจุดอื่นๆมาเองนะครับพวกธรรมชาตินะ คือต้องแยกให้ได้เลยสำหรับพระเหรียญสำคัญนะครับเรื่องการแยกแยะความคมชัดว่าแบบไหนเนี่ยคมแบบไหนแปลกๆแม่งๆ ถ้าพระเหรียญเนี่ยถ้าเรา มีความคุ้นชินแล้วเนี่ย จะรู้สึกไปได้เองนะครับว่าแบบไหนแปลกๆนะความคมเนี่ย จะรู้สึกได้เองจริงๆเพื่อนๆลองศึกษาดูแล้วกันนะครับ คืออย่างเงี้ยผมส่องให้เพื่อนๆชัดเจนมากนะครับพอชัดเจนอย่างเงี้ยถ้าเพื่อนๆมี อยู่ในมือเพื่อนๆหรือว่าเพื่อนๆพอเปิดคลิปเนี่ยเพื่อนๆก็น่าจะมี เหรียญอยู่ในมืออยู่แล้วแหละนะเพราะว่ามาเปิดดูนะครับก็น่าจะมาดูว่าจุดไหนเป็นอย่างไรอะไรเงี้ยก็ลองเปรียบเทียบกันดูแล้วกันแต่รุ่นนี้น่าจะยังไม่มีของลอกเลียนแบบนะแต่ ทุกอย่างไม่แน่ไม่นอนนะครับอันนี้ผมไม่ทราบ ว่ามีของเก๊ของลอกเลียนแบบหรือยังแต่ว่าเหรียญเนี้ยที่นำมาส่องให้เพื่อนพิจารณาเนี่ยนะครับแท้อย่างแน่นอนนะครับเพราะความลึกคมชัดเนี่ยคมมากและคมแบบเนี้ยไม่มีทางเก๊นะ สำหรับเหรียญนี้นะครับนะ ใบหูหลวงปู่ดวงตาโอ้โห คมจริงๆนะ นี่นะครับ เนี่ยก็จะประมาณนี้นะสำหรับด้านหน้านะครับเพื่อนๆเรามาดูด้านหลังกันบ้าง ด้านหลังเนี่ยด้วยความที่เป็น ยุคใหม่หน่อยนะครับยุคใหม่เนี่ย ก็จะเห็นนะครับว่าตัวหนังสือเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะมีระเบียบเรียบร้อยนะครับเห็นไหม ปี32ก็ คือถ้าเขาเรียกยุคก็ยุคใหม่อ่ะถ้าจะเรียกเป็นยุคนะ2500 2500ลงไปเนี่ยยุคเก่า2500ถึง2520เนี่ยยุคกลางนะครับปี30ขึ้นมาเขาก็เรียกยุคใหม่หรือว่าบางคนก็แบ่งยุคไปอีกว่าปี50ยุคใหม่อะไรพวกนี้นะครับอันนี้ก็แล้วแต่คนเรียกนะ นี่นะครับ หูก็ปิ้นเล็กน้อยนะครับความเป็นพระเทนะ เรียบร้อยนะ เห็นไหมครับพวกคราบสนิมเขียวเนี่ย ธรรมชาติตรงนี้ก็สำคัญนะ คือถ้ามีเนี่ยมันก็ดูง่ายดูง่ายด้วยอะไรล่ะไม่ได้ทำผิวอะไรพวกนี้นะครับถ้ามีพวกสนิมเขียวอะไรอย่างเงี้ยยังอยู่นะ เพราะว่าเวลาเขาล้างเขาอะไรเนี่ยสนิมเขียวก็ ส่วนมากจะหลุดร่อนไปหรือว่ายกเว้นนะยกเว้นแต่ว่า คนเกเนี่ยเป็นงานนะครับหรือว่าทำผิวเป็นบางทีเขาก็ยังเก็บสนิมอะไรไว้อยู่อันนี้มันต้องลงลึกรายละเอียดเยอะนะครับเรื่องการทำผิวเนี่ยคือทำดีจริงๆแยกยากมากนะ คือต้องเคยเห็นของแท้หรือดำของแท้เนี่ยมันลองเทียบ ก็ไล่อะไรกันดูเลยนะครับสำหรับการทำผิวดีๆแต่ว่าถ้ามันมีคราบสนิมอะไรเงี้ยแล้วก็ความแห้งของผิวดีนะครับก็ถือว่าไม่ได้ทำผิวนะแบบนี้แท้ดูง่ายเดิมดีจริงๆนะครับแบบนี้ โอเคนะครับเพื่อนๆสำหรับวันนี้ก็น่าจะไว้ประมาณนี้นะถ้าวันนี้ผิดพลาดประการใดหรือว่าพูดจาไม่เหมาะสมเนี่ยต้องขออภัยมาณที่ด้วยนะครับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ